แล้วพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันแลมองว่าเฮ้ยเฮียรถเราแม่งเต็มว่ะอะไรแบบเนี้ย
Fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, 1,000 views.
โอเคครับผมวันนี้อากาศสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมในช่อง YCS Racing แล้วก็เจ้า Z800 ของผมนะครับ วันนี้ก็จะมาอัพของแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับโอเค ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปของผมนะขอเพียงแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเนี่ยเพื่อติดตาม EP ต่อๆไปของผมเนี่ย ผมต้องขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณจากใจนะครับคนพวกนี้หรือคนแบบนี้มีน้ำใจกับผมมากๆนะครับ โอเคนะครับแล้ว วันนี้ผมก็จะเข้าเรื่องนะครับผมก็จะมาอัพของแต่งนะครับ อาจจะเป็นรูปตามปกคลิปอยู่แล้วนะครับผมก็นั่นก็คือ นี่ก็คือกันสะบัดนะครับ กันสะบัดตัวเนี้ยมันเป็นราคาไม่ถึง800นะครับแต่รวมส่งก็800นิดๆนะครับแต่เจ้าขาเนี่ยผมสั่งมาจากจีนนะครับราคาประมาณ 1,200 หรือ 1,900 เนี่ยหรือ 1,800 เนี่ยแต่ผมจำไม่ได้ประมาณนี้ไม่เกิน 2,000 นะครับสั่งมาจากจีนเนี่ย ผมก็ได้ใส่ไว้แล้วนะครับผมตัวนี้ใส่ไว้รอกันสะบัดนั่นแหละ ก็ในความคิดของผมนะ ผมทำคลิปนี้มาไม่ได้แนะนำให้ใส่แบบถูกหรือแบบแพงนะครับเพราะแบบเนี้ยมันแค่800กว่าบาทนะเดี๋ยวผมแกะให้ดู เนี่ย ฮะประมาณเนี้ย ผมไม่ได้มาทำคลิปแนะนำนะครับผมคลิปเนี้ยก็คือเดี๋ยวกล้องมันจะสั่นนะผมจะเก็บ เดี๋ยวผมขอลากโต๊ะเข้ามา จะได้พูดคุยกันง่ายๆอึ๊บ โอเคนะครับผมก็เข้าเรื่องกันต่อ คือผมไม่ได้มาทำคลิปแนะนำว่าต้องใส่กันสะบัดนี้นะเป็นความชอบส่วนบุคคลนะหรือส่วนตัวของผมเองก็คือว่า เอาง่ายๆไม่มีตังค์นะฮะจะไปซื้อแบบ Hyperpro แบบเป็นหมื่นอะไรอย่างนั้นนะคือเราไม่มีตังค์อยู่แล้วครับผมก็ ไม่ได้ขี่อะไรมากมายก็คือแค่ใส่เล่นๆนะครับผมมันก็สบายกระเป๋าแล้วด้วยนะครับเพราะขา กับเนี่ยรวมมันก็ 2-3 พันแล้วนะครับผมนะถ้าขามียี่ห้อหน่อยก็ 3-4 พันนะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาใส่นะครับแล้วก็คือแบบใครงบน้อยก็ซื้อแบบผมก็ได้ใครงบเยอะก็ซื้อดีไปเลยนะแนะนำนะอันนี้คือแนะนำให้ซื้อดีไปเลยแต่ตัวนี้ไม่แนะนำครับผมคือใส่สวยได้แต่ การขับขี่จะมีปัญหาไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ผมก็จะลองขับขี่ดูนะครับผม ส่วนตัวก็ ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ใจผมอ่ะ คือก็ พูดนะว่าการสะบัดเนี่ยแบบ ของก๊อฟเนี่ยบางคนก็บอกว่าเดี๋ยวก้านคดมั่งก้านงอมั่งหรือก้านล็อกมั่ง อันเนี้ยผมมองข้ามนะเพราะว่าการสะบัดสมัยนี้เขาก็มีการพัฒนาครับจากจีนหรือที่ไหนอ่ะ เขามีการพัฒนาครับไม่น่ามีข้อนี้นะครับจะมีข้อเดียวคือไม่แตกรั่วซึม ก็ประมาณเนี้ยครับผมอยู่ประมาณเนี้ยก็คือซีลไหนอาจจะแตกหรือว่าอาจจะรั่วทางไหนหรืออาจจะซึมทางไหนอ่ะอันนี้อาจจะได้เจอแน่นะครับ แต่ไอ้ก้านล็อกก้านคดเนี่ย ก้านคดเนี่ยมันก็ไม่เห็นผลอยู่แล้วนะครับผมแล้วก้านล็อกเนี่ยก็ไม่เห็นผลอยู่แล้วนะในความคิดผมนะ แต่ที่เห็นผลเลยคือรั่วแตกซึมเนี่ยมีแน่นอนนะครับเพราะว่าราคาประมาณนี้นะ ส่วนใครชอบไม่ชอบเนี่ยครับผมก็มันมีหลายสีนะครับสีแดงทองสีดำสี สีบอลสีน้ำเงินทองสีแดงทองสีแดงล้วนสีทองดำสีดำทองนะครับมีหมดเลย ก็ไปหากันเอาเองนะผมไม่ได้มาขายของนะครับโอเคผมก็สั่งมาลองใช้นะครับแต่ผม ว่าใส่เข้า กับตัวรถผมเนี่ยผมว่ามันสวยนะครับ ซื้อมาเนี่ยไม่ได้หวังว่ามันจะช่วยกันสะบัดได้จริงนะครับผมหวังแค่อย่างเดียวคือสวยงามแค่นั้นนะครับ
Okay.
ส่วน มีหลายสีครับไปเลือกเอากันได้นะครับแต่ขาเนี่ยผมใช้อย่างจากจีนนะฮะก็เป็นงาน CNC นะฮะ น่าจะใช่ละ CNC ซื้อมาเนี่ยมันก็จะเป็นเซตเนี้ยแต่ผมมาแกะออกมาจาก กล่องของมันแล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ ก็โดยรวมใช้ได้นะครับปรับได้จริงนะ มันปรับได้กี่ระดับเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ได้ประมาณ13ระดับครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24ได้จริงๆแล้ว24ระดับนะครับนะฮะแต่ผมลองปรับและลองชักเข้าชักออกดูนะครับผมมันเหนืดจริงนะครับ มันเหนืดจริงนะครับแต่ว่ามันจะใช้กับ Z800 เนี่ย ผมดูตอนผมสั่งซื้อผมก็อ่านรายละเอียดนะเขาเขียนไว้แล้วนะครับว่าไม่แนะนำ กับรถ CC ที่สูงกว่า400 cc นะครับแต่ต่ำกว่า400
Okay.
cc เนี่ยโอเคนะครับอาจจะแนะนำนะฮะแต่มากกว่า400 cc เนี่ย ก็ความคิดผมนะใส่แค่สวยงามครับ มีตังค์เดี๋ยวค่อยอัพไปอย่างดีนะฮะ อันนี้ก็ปรับได้ 24 ระดับนะครับ ความหนืดเห็นได้ชัดนะครับ จาก1ถึง24 นะครับ ลื่นมากนะฮะ แล้วพอปรับไป 24 เนี่ยคือจะหนืดนะฮะหนืดเห็นผลนะครับ แต่อาจจะหนืดไม่มากนะครับ ไม่เหมือนตัวแพงครับ ตัวแพงปรับนิดเดียวก็หนืดแล้วนะครับ หรือแพงไปอีกก็จะมีระบบ ออโต้แบบว่ายังไงอะ อย่าง Hyper Pro เนี่ยครับผมเขาจะมีระบบแบบ เวลาตกหลุมเขาก็จะทำงานเองอัตโนมัติอะไรประมาณนี้นะครับนะ โอเค ส่วนตอนนี้ผมก็ได้พูดรายละเอียดแล้วไม่มีอะไรมากครับผมก็สวยงามไหมความสวยนะครับ ผมให้เต็ม10เลยนะฮะแต่การใช้งานเนี่ย ผมก็ ไม่ขอพูดดีฝ่าครับผมเพราะว่าผมเอามาแค่สวยงามนะฮะโอเค เดี๋ยวผมก็จะไปประกอบเข้ากับเจ้า Z800 ของผมเลยนะครับไปเดี๋ยวเราข้ามไปดูตอนนั้นกันเลย โอเคนะครับผมแล้วตอนนี้ก็ตัดมาช่วงการใส่นะครับ เราขัดน็อต2ตัวนี้ออกนะครับ ผมก็เตรียมพร้อมไว้แล้วล่ะผมก็ขันไว้รวมๆแล้วก่อนถ้าเกิดเราซื้อมานะยังไม่ได้ ใส่ตัวเนี้ยเนี่ยนะกล้องมาดู ก็คือเราต้องถอดน็อต2ตัวนี้นะครับ แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมานะครับ แล้วตัวเนี้ยเดี๋ยวให้ดู เนี่ย เราต้องไปเว้าเองนะครับผมอันเนี้ย เว้า ครอบกุญแจเองนะครับ ให้มันใส่ตัวนี้ได้พอดีนะครับ ตัวนี้ก็จะมีน็อตล็อก2ตัวนะครับ มันจะทำไว้ให้ใส่กันสะบัดอยู่แล้วครับผมถ้าเกิดเราชักออกมามันจะมีรูน็อตอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใส่ไปเลย นะฮะง่ายนิดเดียวครับถอดน็อต2ตัวนี้ชักออกมาปุ๊บเอาไปเว้าตรงนี้นะฮะ แล้วก็ใส่นี้แล้วก็เอาตัวนี้ครอบไปก็ไม่ติดเหมือนผมเนี่ยผมไม่ติดนะ สองฝั่งเลย ไม่รู้ว่าต้องไปเอียงดูกันเอาเองนะครับผมมันจะไม่ติดเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็จะขันน็อต2ตัวนี้ออกก่อนนะครับ หรือใครไม่เข้าใจตรงเนี้ยไม่เข้าใจตรงนี้นะครับทักเฟซมาถามผมมาขอรูปได้นะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูให้ชมนะครับง่ายนิดเดียวครับผม เพราะ Z800 มันต้องเว้าตรงนี้อยู่แล้วครับเพื่อใส่กันสะบัดนะครับไม่เว้าใส่ไม่ได้แน่นอนนะฮะ แต่เขาทำมาพอดีนะครับเพราะว่าผมไม่ได้แปลงอะไรนะผมซื้อมาผมก็เอาตัวนี้ใส่ แล้วขันน็อต2ตัวลงไปก็จบเลยอยู่เลย ขันแน่นนะฮะ เอากล้องขึ้น พอเราขันน็อตตรงนี้เสร็จนะครับในชุดขากันสะบัดเขาก็จะมีตรงนี้แถมมาให้นะครับ ตรงนี้เป็นบูทรองนะครับผมก็ใส่น็อตตัวนี้ลงไปก่อน ขึ้นนะกล้องขึ้น ใส่ลงไปนะฮะ นี่นะฮะจะเป็นลักษณะนี้ ผมก็จะเอาบูทวางตรงนี้นะฮะ เพื่อกันรอยขีดข่วนของเจ้านี่ไปข้างล่างนะครับผมก็วางบูทเรียบร้อยนะครับ นี่นะวางบูทนะเห็นไหมเอ่ยแล้วผมก็จะเอาตัวนี้ใส่เข้าไป ปึ๊บมันจะพอดีของมันเลย เราก็ขัน ไปก่อนนะครับ ผมว่ากันสะบัดเนี่ยใส่ง่ายมากนะครับผมแต่ก่อนขี่ MX นี่กันสะบัดมันใส่ยากมากนะครับต้องรื้อแผงคอหมดเลยนะฮะ แต่กันสะบัดสำหรับเจ้า Z800 ง่ายครับผม ผมไม่ขันแน่นนะครับขันแค่ตึงๆไว้ก่อน ใครเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe แจ๋วยิ่งดีเลยฮะ โอเคก็แน่นแล้วนะครับ ทีนี้ มันก็จะมี นี่ ทีนี้จะเป็นการตอนใส่กันสะบัดแล้วนะครับมันก็จะมีน็อตตัวนี้แถมมากับขานะครับ กันสะบัดก็จะมีมาแค่ตัวล็อกและก็ตัวกันสะบัดนะครับมีมาแค่นี้จริงๆนะฮะ โอเค แล้วเราก็ทำการ เอาน็อตตัวนี้นะฮะกล้องตัว ใส่เข้าไปในร่องรูมันนะฮะ แล้วเราก็เอาขามันจะมีมาให้2อันนะครับนี่2อันนะผมใช้อันที่ยาวฝ่านะครับผม ใช้อันที่ยาวฝ่าใส่ลงไป อย่างนี้นะฮะ เห็นไหมแล้วก็ใส่ไปที่รูนี้ปุ๊บ ผมมาขันไว้แค่พอรู้ว่ามันเข้าแล้วนะฮะแต่ยังไม่ขันแน่นนะ มา ส่วนฝั่งนี้ นะฮะ ขากันสะบัดอีกแล้วเขาก็จะให้บูทมานะฮะ กับน็อตตัวนี้มาครับก็คือบูทรองข้างล่างนะฮะ นี่นะฮะรองข้างล่างเจ้าตัวนี้นะฮะ แล้วเราก็ใส่น็อตเข้าไป ปรับไว้แน่นเดี๋ยวผมขอปรับก่อน เพราะต้องตั้งสูตรมันจะหนืดไปนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็เอามือขันน็อตไว้แน่นไม่แน่นนะครับผมคือหลวมๆนะผมตอนนี้ผมก็จะไล่ขันแล้วนะฮะ แนะนำแค่ใส่สวยงามนะครับผมไม่แนะนำถึงใส่จริงจังอะไรขนาดนั้นนะฮะ โอเค ต้องออกมาหน่อย โอเคนี่ผมว่าขันแน่นแล้วนะครับ ก็ ในความคิดผมก็มันไม่น่ามีอะไรนะเนาะเดี๋ยวนะ ไปก่อนนะ มา คือกันสะบัดเนี่ยครับผมเวลาเราใส่นะครับผมในความคิดผมนะฝั่งเนี่ยที่เป็นเงินเงินเนี่ย นะมันต้องเท่ากับฝั่งนี้นะครับผมเพื่อการเลี้ยว ไม่ติดนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าความจริงแล้ว มันต้องวัดจริงๆนะครับผมอันเนี้ยถ้าไม่วัดนี่มันก็จะ ไม่สวยนะในความคิดผมเดี๋ยวผมก็จะทำการปรับก่อนนะครับผม แต่ผมขอพักกล้องตัดไปตอนผมปรับเสร็จก่อนนะครับไป
A few moments later.
โอเคครับผมหลังจากที่ผมได้ทำการตั้งศูนย์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ติดนะครับเหลือนะฮะ การขับขี่ก็ต้องลองไปดูนะครับผมอาจจะตัดคลิปตอนผมขี่มาให้ดูนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากอยู่แล้วหรือผมอาจจะไม่ได้ตัดมาให้ชมกันนะครับ ก็ ปรับได้นะฮะ ให้รู้ว่าปรับได้ให้รู้ว่ามีนะฮะ ส่วนตัวใส่เข้าไปแล้วนะฮะ สวยไหมไม่สวยเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไฮไลท์ให้ดูนะผมจะถ่ายรูปไปจดช็อตแล้วก็เอาไปตัดให้ท่านผู้ชมดูนะว่าอยู่ใน Z800 แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับกับราคาแค่ 1,000-2,000 นะครับเพราะว่ารวมขารวมนี้ก็ประมาณ 3,000 ตีไป 3,000 แต่กันสะบัดเนี่ย800นะครับ820 กว่าบาทนะ ส่วนโดยรวมครับก็มองด้านหน้านะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ เทนะฮะ เดี๋ยวผมก็ตัดรูปมาให้ชมนะครับมองด้านหลัง ปึ๊บ เฮ้ยมันแลดูว่าเฮ้ยรถเรามีอะไรเลยนะฮะ ดีไม่ดีก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับโอเคนะแล้วแต่คนชอบไม่แนะนำหรือแนะนำผมไม่ได้ทำมาในคลิปนี้นะ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ เพราะผมชอบสี ชอบการดีไซน์ของเขาอยู่แล้วนะครับก็เลยสั่งมา800บาทนะครับก็อย่างที่คนจะซื้อควรศึกษานะครับว่ากันสะบัดราคานี้อยู่กับรถอะไรนะครับแล้วก็ซีซีเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าคนชอบสวยงบประหยัด ก็ทำแบบผมแค่นั้นแหละจบไม่ต้องสนใจอะไรใครนะฮะ โอเคส่วนคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะ ก็จะเป็นช่วงปิดคลิปนะครับก็ อีกนิดนะครับผมแล้วก็สำหรับเจ้ากันสะบัดเนี้ยนะครับ ในความส่วนตัวผมเลยนะผมขอพูดไว้ท้ายคลิปเลยก็คือความสวยผมให้เต็ม10ความมาตรฐานเนี่ยผมขอไม่ให้นะครับเพราะว่าตามราคานะฮะผมคิดอย่างนั้นนะระหว่างหมื่นกับแค่หลักร้อยอ่ะ แล้วพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันแลมองว่าเฮ้ยเฮียรถเราแม่งเต็มว่ะอะไรแบบเนี้ย <laughs> ในความชอบส่วนบุคคลนะครับว่าแล้วแต่คุณจะไปเลือกใช้เอานะครับผม ลองดูดิครับผมมันแลเต็มไหมมันแลแน่นเลยนะครับผมถ้าผมใส่เป็นแฮนด์หมอบฟีโน่ด้วยเป็นไงรถผมมาโคตรเจ๋งอ่ะ มือสองทั้งคันอ่ะ อันนี้มือหนึ่งนะครับแต่ราคาถูก <laughs> โอเคเรามองภาพรวมแล้วมันแลเต็มมากเลยนะครับผมก็ถือว่า พอใจครับผมสำหรับผมพอใจนะฮะ และเต็มมองมุมไหนก็สวยนะฮะโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมขอพูดไว้แค่นี้นะครับตามที่ผมพูดเลยนะฮะโอเคครับสวยและเต็มเยี่ยมนะฮะความสวยนะฮะแต่รับประกันเลยว่าถ้าจอดตากแดดติดแน่นอนครับราคานี้ไม่ต้องพูดถึง โอเคครับผม ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาเนี่ยรับชมผมกดไลค์ผมเนี่ยผมอยากให้มันถึง 1,000 subscribe จริงๆเลยนะฮะ ผมอยากได้มากเลยนะฮะตอนนี้ก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมนะครับแค่เพียงกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะฮะหรือกด ติดตามให้ผมแล้วนะง่ายๆเลยนะฮะคนละแค่นิดเดียวเองครับผมแค่ปลายนิ้วเองฮะกำลังใจให้ผมนะครับผมไหนๆก็ดูผมแล้วนะฮะยังไงก็ถือว่าเราเป็นเพื่อนกันนะครับ ส่วนใครชอบของถูกของดีนะครับ มาช่องผมเลยผมมีแต่แบบนั้นจริงๆนะฮะ ไม่มีของแท้เลยนะฮะผมใส่แม่แต่ของก๊อป <laughs> ก็เราไม่ได้ขี่เร็วอยู่แล้วนะครับส่วนตัวผมไม่ ขี่เต็มเร็วสุดของผมแค่106แล้วก็ยกเลยนะครับไม่เคยขี่เกิน106เลยนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็ จะเป็นการแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับผมเดี๋ยวก็จะมีเปลี่ยนชิวหน้าเปลี่ยนท่อแล้วก็ใส่ กันล้มนะครับก็ผมสั่งของมาหมดแล้วเดี๋ยวผมก็ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็อย่างที่บอกนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับส่วนนี้ก็ท้ายคลิปแล้วใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับหรือให้กำลังใจผมในใต้คอมเมนต์ ให้กำลังใจผม ใต้คลิปนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับวันนี้ก็ช่อง YCS Racing ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ